สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะคะ อาจารย์ยอดนี่รู้สึกว่าความฝันของพ่อเพิ่นจะเข้าสองงวดซ้อนนะคะ งวดที่ถัดมานะเข้า 44 นะคะ 44 ล่าง งวดนี้ก็เข้า 63 ล่างตรงๆนะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่โชคดีนะคะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นเลขสามโต เพิ่นก็เลยซื้อแต่บนนะคะ ความฝันของเพิ่นนี่เอามาลงคลิปเดียวกันกับเด็กน้อยแฝดนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นฝันว่าน้องชายเพิ่นโทรมา เบอร์โทรของเขาตัวท้ายคือ 663 นะคะ เพิ่นก็เอามาลงนำกัน แม่บ้านเพิ่นก็ฝันได้ 343 นะคะ ของเด็กน้อยแฝด 044 กับ 11 บ่เข้านะคะ สรุปว่าเข้าแต่ของพ่อยอดนะคะ สองงวดซ้อนคือ 44 กับ 63 นะคะ งวดนี้พ่อเราก็ให้ไว้แล้วนะคะ ให้สูตรคำนวณมาก่อนนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ
ฮัลโหลครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงคะ สำบายดีบ่
ครับ สำบายดีอยู่ครับ
โอ้ แนวทางของพ่อนี่ ถ้านนทิยาจำบ่ผิดบ่แม่นเข้าสองงวดแล้วบ่คะ ความฝันนี่
ครับ สองงวดแล้วครับ ไอ้
งวดก่อนนี่ก็เข้า 44 เนาะ ที่ว่าเห็นอยู่ท้องช้างอะเนาะ 44 งวดนี้ก็มาเข้า 63 โทรศัพท์น้องชาย
ครับ
ฝันแม่นเนาะพ่อ ตรงๆเลย โอ้ย เสียดาย สรุปว่าพ่อได้บ่คะ ได้บ่
บ่ได้แล้ว ซื้อแต่บน
โอ้ ว่าเลขสามตัว คิดว่าเป็นบนมันบ่ค่ะ
ครับ คิดว่าจะเป็นบนที่ไหนได้แล้วมาล่างอีก โอ้ สองรอบแล้วไม่ได้เลย
บ่ตัดล่าง หนูก็เห็นอยู่ หนูว่ามันเป็นเลข 63 เลขตรงกันกับเลขปู่ขาว หนูเห็นเลขปู่ขาวมันออกฮานอยแล้ว หนูบ่คิดว่าสิออกรัฐบาลไทยอีก หนูเลยบ่ซื้อ โอ้ เสียดาย เสียดาย
เสียดายเนาะ
บ่มีดวงคือเก่า งวดนี้ฝันอยู่บ่คะพ่อ ฝันบ่
ยังครับ แต่จะเอาแต่คำนวณไว้ก่อนน่ะ ฝันถ้ายังไงก็เอาใกล้ๆโค้งสุดท้ายแหละ แล้วก็เด็กแฝดก็ประมาณ 3 วันอีกแล้วมั้ง
อ๋อ เด็กแฝดอีก 3 วันแม่นบ่คะ
ครับ ไม่รู้วันไหน ถ้าเขาให้มาเร็วผมก็ส่งให้เร็วครับ
ค่ะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับ ไอ้งั้นเอาเลขวิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ วิ่งค่ะ
ครับ วิ่งบนวิ่ง 1 เม็ดเดียวครับ
วิ่งบน 1 เม็ดเดียว
ครับ แล้วก็วิ่งล่างวิ่ง 5 ครับ เม็ดเดียว
ล่าง 5
ครับ
5วิ่ง5ล่าง
ครับไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยมีคลื่นหรอ
วิ่ง5ล่างเม็ดเดียว วิ่ง1บนเม็ดเดียว
ครับ เอาทีนี้จับคู่3ตัวบนครับ
ค่ะ3ตัวบนค่ะ
711
711
123
123
456
456
ครับ เน้นที่711กับ123กับตัวเด่นครับ
เน้น711กับ123
ครับส่วน456ตัวกันครับ
เลขสองตัวนี้ตัดอยู่ในนี่บ่พ่อ
ครับตัดเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกครับเอาทีนี้สองตัวบนล่างครับ11
11
23
23
56
56เป็นบนล่าง
45ครับบนล่างเลยครับทีนี้เน้นที่11กับ23ครับ
เป็นบนล่างเน้นที่11กับ23
ครับ56กับ45ตัวกันครับ
ค่ะกัน
ครับทีนี้ล่างพิเศษ25เม็ดเดียวครับ
ล่างพิเศษ25
ครับแล้วก็มีตัวกันอีก2หางครับ
25นี่เป็นตัวเน้น
ครับ25ตัวเน้น25ตัวเน้นแล้วก็07 18ตัวกันครับ
07กับ18เป็นตัวกัน
ครับมีแค่นี้แหละครับแล้วก็ เด็กแฝด3คนนั้นก็ประมาณ อย่างช้า2-3วันนี้ครับ ถ้าเขาส่งให้ ถ้าเขาฟันได้ยังไงก็ผมจะรีบส่งให้คุณนนทยา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูทวนจักหน่อยเด้อค่ะ
ครับครับ
แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่16พฤศจิกายน2566เลขข้างบนนี่พ่อให้วิ่ง1เม็ดเดียวจับคู่ให้เลข3ตัวมี711มี123 456เน้นที่711กับ123เลข2ตัวนี่เป็น11กับ23เป็นตัวเน้นตัวกันคือ56กับ45ตรงกันปะคะพ่อ
ครับตรงกันครับถูกต้องครับ
สำหรับข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแลนหาตัวเดียวจับคู่ให้คือ25 25นี่พิเศษเลย25เป็นตัวเน้น07กับ18เป็นตัวกัน ตรงกันปะคะพ่อ
ครับตรงกันครับถูกต้องครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต่องวดแบบนี้นะคะ แนวทางของเพิ่นก็จะมีคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นความฝันนะคะ รู้สึกว่าพ่อยอดหรืออาจารย์ยอดนี่จะฝันแม่นนะคะ เข้าสองงวดแล้วนะคะ งวดก่อนนี่เพิ่นก็ฝันว่าเห็นช้างนะคะ เลขอยู่ท้องช้างคือเบิ่งอีกแบบหนึ่งเป็น 44 เบิ่งอีกข้างหนึ่งเป็น 00 นะคะ เลขออก 44 ล่างนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันเห็นน้องชายเพิ่นโทรมาหา เบอร์โทรของเขาเป็น 663 นะคะ มันก็ออก 63 ล่างตรงๆนะคะ แต่ว่าพ่อยอดเพิ่นบ่โชคดีนะคะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นเลขสามตัว คิดว่าน่าจะเป็นบน ก็ซื้อแต่บนนะคะ เลขออก 63 ล่างนะคะ เป็นน่าที่เสียดายนะคะ สำหรับงวดนี้พ่อลาวก็ยังบ่ทันฝันนะคะ ถ้าเพิ่นฝันจั่งใดเดี๋ยวนนทิยาจะถ่ายเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีชมนำกันนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เพิ่นให้ต่องวดเป็นเลขสูตรคำนวณมาก่อน สำหรับเด็กน้อยแฝดนะคะ ก็ยังบ่ทันได้บอกนะคะ ถ้าเพิ่นให้มาเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นคลิปให้ชมนำกันนะคะ คลิปนี้มีแต่สูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เพิ่นให้ข้างบนวิ่ง 1 นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 711 123 456 นะคะ เน้นที่ 711 กับ 123 นะคะ เลขสองตัว 11 กับ 23 56 กับ 45 เป็นตัวกันนะคะ ตัวเน้นคือ 11 กับ 23 นะคะ ให้ซื้อบนล่างนะคะ สำหรับล่างพิเศษเนี่ยให้วิ่ง 5 เม็ดเดียว จับคู่ให้ 25 เม็ดเดียวนะคะ ตัวกันคือ 07 กับ 18 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ